สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับตัดภาพที่สนามครับชมการแข่งขันต่อคู่ที่ 4
ชมการไลฟ์สดนะครับ แต่ก็คู่ที่3ครับ
1-0
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ตัดภาพที่หมายเลข7เสรีอัครินทร์
วันนี้ก็เป็นงานงิ้วคืนที่2แล้วนะครับคืนที่ 2
อู่สำราญได้แต้ม
ติดเน็ตมา
ของการไลฟ์สดนะครับคืนที่2 การไลฟ์สดนะครับ
สายันสวายุ
วันนี้ผู้สนับสนุนของเราก็เหมือนเดิมนะครับ รถแห่เกียงไกรมิวสิกนะครับ
1-เท่า
หนึ่งเท่าครับ
อู่สำราญได้แต้ม
น้ำย่อก็น้ำบกนะ
1-2
หมายเลข7ครับเสรี
อู่สำราญได้แต้ม
แจกแต้มไปครับอู่สำราญ
3-1
วางขึ้นมา
อู่สำราญได้แต้ม
ตัวเลยครับหมายเลข4เพราะ แสงไฟก็บังตาขอบฟ้าก็บังใจ
1-4
ตัวบังครับหมายเลข24
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
ไม่ใช่ก็เป็นแต้มนะ
ตะกร้องานงิ้วคืนที่2
4-2
ที่สองครับมาที่วิชัยวุฒิศักดิ์
ตะกร้องานงิ้วคืนที่2
อู่สำราญได้แต้ม
ไม่พลาดนะหมายเลข4คมสันชัยสาร
2-5
ก็
2-5ครับหมายเลข7
ลูกออกอู่สำราญได้แต้ม
แจกแต้มไปยังอู่สำราญ
6-2
เกม ที่
เปลี่ยนความเบา ปลายขึ้นมา
อุสมราชได้แต้ม
เปิดไม่ขึ้นครับ เหลี่ยมขยับเลยครับ
ทีมก๋วยเตี๋ยวเรือเปลี่ยนตัวครับ6เข้า4ออก
หมายเลข6เข้าครับหมายเลข4ออก
กีฬาพร้อม2-7ลูกเสียอุสมราชได้แต้ม
เกียงไกล
8-2
แต่สองครับมาที่อู่สำราญ
เกียงไกล
แก้ไขมาดีครับ
อุสมราชได้แต้ม
เกียงไกล
2-9
2-9ครับมาที่เสรี ก๋วยเตี๋ยวเรือ วางมา
บล็อกดี ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เข้าทางบล็อกแต่น้ำตามหาบล็อกครับ
9-3ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
บอกว่าต้องห้องเอาเสียงมาใส่ขา
4-9
9ครับมาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เปิดไม่ขึ้นครับตรงนี้หลังวิชัยพุทธิสาร
9-5
มาที่วุฒิชัยครับ วางมา
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
แบกลงไปครับ ปิญญวัฒน์
เปลี่ยนส่ง6-9
9มาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ว่ามันสายันเคาะมา ปิยวัฒน์
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
คืนไปครับหนามยอกเอาหนามบ่งครับ
9-7
9-7ครับ ยังได้ครับ
สุสำราญได้แต้ม
กะจะวางหลังกับลูกนี้เสรีกะจะวางหลัง
7-10
7-10ครับมาที่เสรีของก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
ออกแล้ว ทั้งสองทีมต่างก็เก๋าทั้งคู่เก๋าทั้งคู่
10-8
18
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
โอ้ จันยวัฒน์ จำแบ็คล้วนๆไปของก๋วยเตี๋ยวเรือก็เป็นแต้ม
9-10
ทีมก๋วยเตี๋ยวเรือครับรอต่อรอแล้วตอนนี้
สุขสำราญได้แต้ม
จบมาได้ครับจันยวัฒน์ลูกนี้กะจะแก้ไข
11-9
11-9ครับตอนนี้ห่าง2แต้ม
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
ลูกเข้าที่เข้าทางก็รับยากกว่าลูกซันแบก
10-11
10-11ครับมาที่ฝั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ สายันเคาะมา
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เปิดไม่ขึ้นนะครับอดิศักดิ์บุญชัยโยลูกนี้
กองเชียร์ครับ
11 เท่า
11เท่ากันแล้วตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
แต่บอล ฝังลงไปครับ ต่างฝ่ายก็ต่างเตาทั้งคู่นะคู่นี้รุ่นผ้าเย็น VIP รุ่นผ้าเย็น
12-11
สำหรับวันนี้ก็เป็นงานงิ้วคืนที่2แล้วนะครับวันที่10นะครับ
ที่เสรีครับของก๋วยเตี๋ยวเรือ
วันนี้น่าจะเป็นคู่ที่3นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
ท่านใดที่ต้องการน้ำดื่มนะไปที่แว่นตาสมเด็จนะขณะนี้รอท่านอยู่นะแว่นตาสมเด็จของเสียนัตตี้เสียน้อย
11-13
จำได้วัด
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เสียเรือได้แต้มครับ
ผู้สำราญแต้มเดียวเกม
อีกแต้มเดียวเกม
14-11
14-11มาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือครับเช็คบิลครั้งที่หนึ่ง
เช็คบิลนะครับครั้งที่1
เสียหน้าซ้ายเตะไข่
โดนตาข่ายหรือเปล่าลูกนี้ ดูภาพ replay นะดูภาพ replay
ครับไม่เป็นไรเถียงได้ไม่เป็นไรแต่ผมเห็นอยู่ ครับนักกีฬาพร้อมครับประจำที่เลย
น่าจะโดนตาข่ายนะลูกนี้น่าจะโดนตาข่ายนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่นะสปิริต
ส่งต่อครับ
12-14
12-14มาที่ เสรี ผ่านเกมไป
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม15 เกม
ก๋วยเตี๋ยวเรือเกม
โอ้ก็เกมไปนะ
กีฬาเส้นหลังครับเก็บแดนเลย
นักกีฬาทั้งสองทีมเปลี่ยนแดนครับเปลี่ยน
ผลการแข่งขันเซตที่1ก๋วยเตี๋ยวเรือชนะด้วยคะแนน 15-12 พัก2 นาที
ง่ายค่าย
ก็ขอบคุณแฟนกีฬาแท้ที่ร่วมรับชมร่วมรับเชียร์แล้วก็ส่ง ทีมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะขอบคุณเป็นอย่างสูง
จบเซตที่1แล้วนะครับก็ วันนี้ก็ไลฟ์สดคืนวันที่
น้ำดื่มเย็นๆนะแว่นตาสมเด็จ
2 นะครับการไลฟ์สดในวันนี้นะครับโดยการสั่นเสียงของรถแห่เกียงไกรมิวสิกนะครับ
เชิญได้ครับ น้ำดื่มเย็นๆของเสียนัตตี้แว่นตาสมเด็จ
พร้อมกับสมเด็จแวนนะครับสมเด็จแวน หรือว่าโก้
เสียน้อยก็นั่งให้กำลังใจชุติการแก้วบุญใส
หรือว่าโต้งนะครับโต้งทัวร์ บริการรับส่ง
พร้อมทีมงาน
รถ
อุดหนุนกันได้นะอุดหนุนกันได้
กรุงเทพนะครับกรุงเทพสำหรับท่านที่ไปกรุงเทพนะครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูง
พี่น้องไปกรุงเทพก็ หาบริการของโต้งทั่วได้นะครับ
ในเซตที่หนึ่ง
โต้งทั่วบริการ รถนะครับรถทัวร์กรุงเทพนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับก็ขึ้นนำก่อนในเซตที่หนึ่ง
มือนี้เราเลยมือนี้เขาไล่สดเป็นมือที่สองแล้วนะครับสำหรับงานอยู่ปีนี้ครับ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพัก2 นาทีนะพัก2 นาที จัดเพลงนะครับจัดขึ้นมาให้พี่น้องแฟนกีฬาฟันเทได้สาย
ขออนุญาตนั่งด้วยนะคะ
ครับครับครับ
สะโพกโยกศีรษะกันก่อน
เชียร์ทีมใดครับ
ยังไม่ได้เชียร์ทีมไหนเลยจ้ะ
มาครับ สำหรับช่วงนี้
เพิ่งเตะได้กี่ทีมแล้วจ๊ะ
ฮะ
เตะได้กี่ทีมแล้วจ๊ะ
อันนี้ที่ทีมที่สาม ตอนนี้เรามาดูขอบสนามกันบ้างนะครับขอบสนามนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นงานงิ้วคืนที่สองนะครับ สำหรับพี่น้องที่เบื้อง อยู่ทั้งวันนะครับ อันนี้เป็นคู่ที่สามแล้วนะครับระหว่าง จำไม่ได้แล้ว
อันนี้มาในกระเป๋ามาใส่กระเป๋าก็ได้
เวลาครับนักกีฬาลงสนาม นักกีฬาลงสนามครับ
เอาคือพักไว้ครับ เอาชมเซตที่สองต่อนะครับ
ต่อไปคือการแข่งขันในเซตที่2ก๋วยเตี๋ยวเรือสด กีฬาพร้อม เริ่ม 0-0
สำหรับวันนี้ผู้สนับสนุนของเราก็เหมือนเดิมนะครับสมเด็จแดนขับนะครับพร้อมกับรถแห่เกียงไกรมิวสิกนะครับ
สู้กันในเซตที่สอง
สนใจติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์
บดดี
ได้เลยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
สายันไม่ผ่านกำแพงเมืองจีนนะลูกนี้
บาสเกตบอลเขาจะเล่นไปครับยัง
ค่ะ
บาสเกตบอลนะครับเขาเล่นไป
0-1
ยังไม่รู้เลยค่ะ
เบื้องดีดีเลยฮะเบื้องดี
อูสำราญครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
บาสเกตบอล3คนไหม
2-0
2-0ครับจากบ้านที่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
สำราญได้แต้ม
แจกแต้มมาอูสำราญ ผู้เล่นหลังเป็นวิชัยวุฒิสารนะ กับแบ็ค
1-2
1-2
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
ขอบคุณเสียน้อยเสียน้อยขอบคุณร้าน แว่นตาสมเด็จ
3-1
ที่ส่งน้ำเย็นๆมาให้ผู้บรรยายขอบคุณเป็นอย่างสูงนะพี่
สมเด็จแบนขับนะครับบริการรถทัวร์นะครับ เกรียงไกรมิวสิก
อุสำราญได้แต้ม
ลูกพูดจะเห็นกันบ่อยนะลูกพูดนะ ถูกลำตัวเนี่ยนับหนึ่งนะ ถูกคางถูกหน้าศีรษะก็จะนับสอง
2-3 ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
ลงช่องว่างครับลงช่องว่างพะวงเลยหลงทาง
สำหรับผู้การสนับสนุนของเราครับก็โต้งทัวร์นะครับ แบนขับบริการรถตู้กรุงเทพกาฬสินธุ์สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์
4-2
4-2 ครับไปที่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โทรศัพท์นะครับ แล้วก็รถแห่เกรียงไกรมิวสิกนะครับ ให้การสนับสนุนไลฟ์สดในกิจกรรมนี้นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม 2-5
ที่วิชัยพุทธิสารครับหมายเลข25
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
แจกแต้มไปก๋วยเตี๋ยวเรือ
6-2
6-2ครับก๋วยเตี๋ยวเรือยังนำอยู่
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เสิร์ฟเบาๆนะสะกิด
2-7
2-7
อุสำราญได้แต้ม
ก็แจกแต้มให้อู่สำราญบ้าง
7-3
7-3ครับไปที่ก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นนำอยู่ในขณะนี้
ทีมก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นนำอยู่นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เปิดไม่ขึ้นครับอภิศักดิ์บุญใจอยู่
3-8
3-8ครับ
อุสำราญได้แต้ม
แต่ทำไมตอนเขาแกะให้มันออกมาหมดเลย
8-4
8-4ครับไปที่ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ เสรี อภิศักดิ์ สายัน โอ้ลูกนี้
อุสำราญได้แต้ม
โอ้ลงตรง จุดเกรงใจนะเขาเรียกว่ามีกิ๊กมีกั๊กเนี่ยอันตรายนะถ้าเมียจับได้เนี่ยก็ตายทั้งคู่
5-8
5-8
5-8
ลูกดีอุสมาได้แต้ม
นี่โอ้โหลูกนี้ จัดการปล่อยลงช่องว่างเลย
8-6
8-6ห่าง2แต้มครับ เสรีผู้เล่นหลัง วางมา ส่งคืนมาสายยันแก้ไขไป มาที่สายยันอีกครั้งหนึ่ง แก้ไขมาอีก แก้ไขคืนมา อภิศักดิ์ สายัน
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
สั่งพาไปหาน้องสายันลูกนี้ หมายเลข24
6-9
6-9ครับ
9
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เน็ตลงมาครับหมายเลข6จตุพัฒน์
10-6
16มาที่เสรีครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
อุสมาได้แต้ม
แจกแต้มให้อูสำราญ
7-10
เจ็ดสิบครับมาที่วิชัยวุฒิสาร จันยวัฒน์โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เคาะไปให้สายันสายันนี่แพ้ความสวย แต่ผู้บรรยายนี่จะแพ้ความน่ารัก
11-7
11-7มาที่เสรี ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เปิดไม่ขึ้นนะ
7-12
72มาที่วิชัยวุฒิสาร
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
เป็นลูกออกครับ
13-7
13-7 นาทีก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม
ไปเรียนพูด
เป็นแต้มของก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
เป็นเดียวเกม
แต่เดียวเกม
14
7-14 ครับ อู่สำราญฝากมาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ออก
ลูกออก
หมายเลขหนึ่ง
อุสมานได้แต้ม
ไม่ใช่ว่าตกม้าตายลูกนี้กะจะหยอดสนิท
ตัวสำรอง14-8
14-8แล้ว
อุสมานได้แต้ม
ก็ยังอยู่ครับอู่สำราญยังอยู่ยังเหนียว
9-14
9-14
ลูกดี อุสมานได้แต้ม
นึกว่าออกแล้วลูกนี้
14-10
14-10เช็คบิลครั้งที่สองครับก๋วยเตี๋ยวเรือ โหพิศักดิ์ส่งมา แก้ไขไป
ได้บ่เนาะ
สายัน
เอาได้บ่ได้บ่ โอ้ เพชรเด่นเอา
สายัน ลูกออก
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้แต้ม15 เกม ผลการแข่งขันในเซตที่2ก๋วยเตี๋ยวเรือชนะด้วยคะแนน15-10สรุปผลการแข่งขันก๋วยเตี๋ยวเรือชนะด้วยสกอร์2-0นักกีฬาสะบัดมือครับ
2-0
ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอเสียงปรบมือสู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีรุ่น VIP
สำหรับช่วงต่อไปเขาจะไปไลฟ์สดช่วงอยู่
ขอบคุณผู้ตัดสินขอบคุณผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนทุกท่าน
เวทีหมอลำครับเวทีหมอลำ ใหม่พัชรีนะครับต่อไปจะไปไลฟ์สดใหม่พัชรีพี่น้องพอติดตามเมืองแล้วกันนะครับทั้งช่องช่างสารช่องนี้ฟรีสไตล์ครับ
ขอบคุณแฟนกีฬาพันธุ์แท้
การสนับสนุนโดยรถแห่เกียงไกรมิวสิกครับพร้อมกับสมเด็จแบนนะครับ ผู้การสนับสนุนในการไลฟ์สด วันที่9ฮอดวันที่14 นะครับ
สำหรับคู่ต่อไปนะคู่ต่อไปคู่ที่ 5 รุ่นประชาชนทั่วไปสายดีสายขมสายเขียงเนื้อ
เอาสำหรับ คลิปนี้สำหรับไลฟ์นี้เอาไว้สนิทก่อนครับพอกันไหม อยู่เวทีหมอลำครับ ใหม่พัชรีครับผมสำหรับวันนี้สำหรับ
เบิ้มพันล้าน
ในตอนนี้ครับ ขอจบไลฟ์ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
พบกับต้อมสไลออน